สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลงวันนี้นะคะคุณครูยุ้ยจะพาเด็กๆ ไปเคลื่อนไหวประกอบเพลง มากินข้าวสิกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวกันเลย ไปกันเลยค่ะ
เพลง มากินข้าวสิ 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 กับดีดี กับดีดี มีทั้งแกงและต้มยำ มีทั้งแกงและต้มยำ อำอำอำ อร่อยดีมากินข้าวสิ มากินข้าวสิ กับดีดี กับดีดี มีทั้งแกงและต้มยำ มีทั้งแกงและต้มยำ อำอำอำ อร่อยดี